เฮ้ ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กับเพื่อนๆของเรา เจ้าลิงจ๋อ และก็มีนี่เลย รถขายไอศครีม เฮ้ มีเจ้าลิงน้อยด้วย โอเค ไปเลย let's go ไปขายไอศครีมกัน เฮ้ย ลิงตัวนี้ตีลังกาได้ด้วย เอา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 ไป let's go ไปขายไอศครีม และนี่ก็คือเจ้าลิงชิมแปนซี ว้าว เอาเตะลิงดิ เตะกับลิงตัวเล็กดิ โอ้ โดนเตะแล้ว โดนเตะแล้ว โอ้โห เตะหงายท้อง เตะให้หงายท้องไปเลย นี่เจ้าไม่ลุกเหรอ โอ้ โอ้โห โอเค นี่คือเจ้าแมมมอส ช้างแมมมอส อ๋อแมมมอส ไปเลย โอ้ เจ้ากบน้อย นี่เจ้ากบอยู่กับเจ้าหญิง <laughs> กบน้อยคู่กับเจ้าหญิง เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า โอเค โชว์หน่อยเจ้าหญิง นี่หมุนตัว ว้าว มันเอียงพื้นมันเอียง หมุนหมุนหมุน โอ้ มีเจ้าช้างด้วย เดี๋ยวให้หมุนคู่กับเจ้าช้าง นี่หมุนเลย ม้า horse โอ้โห ไหนวิ่งดูดิ <laughs> และนี่คือเจ้ากระต่าย rabbit กระต่ายน้อย rabbit โอ้โห กระโดด กระโดด เฮ้ยเอ้ย เจ้ากระต่ายกระโดดมาหาเรา โอเคทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ โอ้ นี่ buffalo buffalo เดี๋ยวดู buffalo ก่อนดีกว่า โอเค ลากันไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย